สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาแล้วพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มากินผัดถั่วพี่น้อง ผัดถั่วแขกใส่เห็ดฟางใส่เห็ดเข็มนะคะ บ้านยายหนูจ้าค่ะพี่น้องจ้านะคะ จานบักใหญ่ค่ะ ไผบ่มีกับข้าวเย็นกับข้าวแลงก็มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวบ้านยายหนูค่ะพี่น้อง ผัดเมื่อกี้นี่ ตั้งกล้องดีโทรศัพท์หล่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ถ่าย มาถ่ายตอนที่ผัดแล้วนี่แหละค่ะ นะคะ นี่แหละก็คือยูทูบเบอร์นะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำนี่เป็นแต่อยากหัว แต่อยากหัวพี่น้อง บ่จักเสียงนก บ่จักเสียงหมาเห่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ เด้อ เด้อค่ะเด้อ เอิ้นพี่เอิ้นน้องค่ะ ไลเด้อละค่ะ มาจ้ะ มา มากินข้าวบ้านยายหนูค่ะพี่น้อง ผัดถั่วค่ะ ผัดถั่วแขกนะคะ ใส่เห็ดฟาง อันยายผัดนี่ยายสิเอาใส่เต้าเจี้ยวพี่น้อง หิวข้าวพร้อมลิ้นรัวพร้อมเว้าก็ได้ ยายสิใส่เต้าเจี้ยว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลค่ะ ผัดถั่วแขกนะคะ บ้านยายหนูจ้านะคะ วันนี้มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้านะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้อง อาหารจานเดียวค่ะ ยกขึ้นโต๊ะค่ะพี่น้องนะคะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวบ้านยายหนูค่ะพี่น้องจ้า กินกับอันผัดถั่ว ผัดถั่วแขก ถั่วแขกมันสิออกหวานๆกรอบๆค่ะพี่น้อง เฮาอย่าผัดโดนนะคะ ผัดแบบพอให้มันนั่นสุก ให้มันกรอบๆค่ะพี่น้อง มันสิกรอบค่ะพี่น้อง เห็ดฟางคือกันนะคะ มา มาจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวบ้านยายค่ะ เฮ็ดไปแล้วหนึ่งอย่างค่ะ มื้อนี้กับข้าวหลายอย่างอยู่พี่น้อง นี่แหละค่ะ มีผัดถั่วแขกนี่แหละค่ะ จานแรก <laughs> จานต่อไปเฮ็ดหยังจั่งมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดกับข้าวค่ะ มา มาจ้าพี่น้องจ้า มากินบ้านยายค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารแซ่บค่ะพี่น้องจ้านะคะ ผัดถั่วแขก มีประโยชน์พร้อมค่ะ กินแล้วบ่อ้วนค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายบ่ได้ใส่เนื้อหมู บ่ได้ใส่อันเกี่ยวกับเนื้อสัตว์นะคะ ใส่แต่เห็ดฟาง แล้วก็ใส่เห็ดเข็มค่ะพี่น้อง ใส่เต้าเจี้ยวแค่นั้นนะคะ มา มาจ้ะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง กินตอนเย็นๆค่ะนะคะ กินยามมื้อแลงนี่แหละค่ะพี่น้องจ้านะคะ มันจั่งบ่เฮ็ดให้อ้วนค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ซูมใกล้ๆก่อนนะคะพี่น้องจ้า เบ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ ผัดถั่วค่ะพี่น้อง ผัดถั่ว ซูมให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ภูมิใจไทยทำค่ะ ภูมิใจเจ้าของค่ะพี่น้อง ว่าเจ้าของเฮ็ดเป็นตาแซ่บนะคะ โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้องจ้า หมุนให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ซูมค่ะ ซูม ซูม ผัดถั่วแขกจานเดียวก็อยากซูมนะคะพี่น้องจ๋านะคะ นี่นะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋า มากินข้าวบ้านยายหนูค่ะ ผัดถั่วแขกใส่เห็ดฟางใส่เห็ดเข็มทองค่ะพี่น้องจ๋านะคะ แซ่บๆค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋า Channel ด้วยค่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ยายนี่นะคะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ได้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋า Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ